รู้หรือไม่ ขี้เถ้ามีประโยชน์อย่าทิ้งนะครับ กำจัดเพลี้ยได้ ขี้เถ้าคือส่วนที่เป็นผงสีขาวที่เหลือจากการเผาไหม้จากฟืนหรือเศษใบไม้ ต่างๆสำหรับคนใช้ เถ้าถ่าน ขี้เถ้าจะมีความด่าง มีธาตุโพแทสเซียม ที่เหมาะสม สำหรับการเจริญเติบโตของพืชและสามารถช่วยรักษาปัญหาดินกรด ได้เนื่องจาก ขี้เถ้ามีฤทธิ์เป็นด่าง การที่จะเตรียมขี้เถ้าได้จากการที่ได้จากการเผาไหม้ถ่านไม้ โดยใช้เฉพาะขี้เถ้าผงสีขาวหรือสีเทานะครับ ไม่มีเศษถ่านผสม สอง เตรียมภาชนะสำหรับแช่น้ำขี้ถ่านขี้เถ้า โดยสามารถใช้เป็นถังหรือกะละมังได้ สาม เตรียมน้ำเตรียมขี้เถ้าปริมาณหนึ่งถ้วยผสมกับน้ำปริมาณสามลิตร เมื่อผสมขี้เถ้ากับน้ำที่ได้เตรียมไว้แล้ว คนให้เข้ากันหากมีเศษลอยหากมีเศษถ่านหรือเศษปฏิกูลลอยด้านบนให้ตักออกแช่ไว้หนึ่งคืน ให้ตกตะกอนเมื่อครบหนึ่งคืนให้ตักน้ำที่ตกตะกอนและมาเทใส่ผ้าขาวบางผู้ช่วยกรองเศษ ส่วนของอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนที่จะ ใช้น้ำขี้เถ้าไล่เพลี้ยและแมลง นำน้ำขี้เถ้าปริมาณสองร้อยห้าสิบซีซีหรือเกินจากนั้นก็ได้นะครับกะได้นะผสมกับน้ำปริมาณสิบลิตร โดยสามารถฉีดได้ทุกๆ สิบถึงสิบห้าวันโดยนั้นฉีดพ่นบริเวณใบที่มีแมลงผิดหรือเพลี้ยมาเกาะ น้ำขี้เถ้าสารซิลิก้าซึ่งมีฤทธิ์ช่วยกำจัดเพลี้ย โดยเฉพาะเพลี้ยแป้ง นอกจากนั้นแล้วนะครับขี้เถ้าเปล่าๆยังสามารถนำไปโรยโคนต้นไม้หรือ ตรงก้นหลุมช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ ขี้เถ้านะครับน้ำของขี้เถ้าจะมียังมีโพแทสเซียมสูงซึ่งมีส่วนสำคัญในการช่วยให้พืช นำน้ำตาลและแป้งไปเลี้ยงส่วนที่กำลังเติบโตจึงเหมาะสำหรับการใช้ช่วงที่พืชกำลังออกผล ทำให้โตเร็วไวครับ ข้อควรระวังนะครับในการใช้น้ำขี้เถ้าหรือขี้เถ้านะครับไม่ควรใช้ใน กับไม่ไม่ควรใช้กับดินที่มีความด่างอยู่แล้วนะครับเนื่องจากขี้เถ้ามีฤทธิ์ด่างเป็นด่างอยู่แล้วนะครับและไม่ควรผสมในอัตราส่วนที่เข้มข้นมากเกินไปเพราะจะทำให้พืชเกิดการใบไหม้ได้ นะครับนั่นคือข้อควรระวังนะส่วนข้อเสียนะครับข้อเสียขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเผานะครับ เผาออกมานะครับเป็นขี้เถ้านั่นคือถ้าหากเราเอาพวกที่เป็นวัชพืช ชีวภาพมาเผา ก็ไม่อันตรายนะครับ แต่ขี้เถ้าจะมีฤทธิ์เป็นด่างถ้าไม่ปรับสภาพให้เป็น กลางก่อนทิ้งลงดินจะทำให้ดินเสียได้นะครับนั่นคือข้อควรระวังครับขอบคุณครับ